ความจริงแล้วจะดำรูปแบบไหนก็ช่วย เพียงแต่ว่าถ้าเรารู้แค่ว่ากลูต้าเป็นสารที่ทำให้ขาวอย่างเดียวเนี่ยอันนี้หมอเรียกว่าเชยกลูต้าเป็นสารที่มีอยู่ในร่างกายเราอยู่แล้ว ร่างกายใช้กลูต้าไทโอนในการล้างพิษตับมานานนมอยู่แล้ว จุดประสงค์ของหมอในการใช้กลูต้าไทโอนเนี่ยจะมีทั้งหนึ่งในแง่ของการล้างพิษตับ อย่างที่สองการขาวทุกคนอยากขาวอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าการขาวเนี่ยเราต้องใช้ปริมาณโดสที่มันสูงมากขึ้น ความจริงแล้ววงจรการล้างพิษตับของคนเราเนี่ยเราแบ่งเป็น 2 เฟสละกัน จะมีเฟส1เฟส2ของการล้างพิษตับกลูต้าก็จะเป็นเอนไซม์สำคัญที่อยู่ในการล้างพิษตับก็ทำให้เวลาเรากินยาฆ่าเชื้อ เราไปกินอาหารแปลกปลอมอะไรมาก็ตาม สุดท้ายแล้วเราไม่อยากให้สิ่งเหล่านั้นเป็นพิษต่อร่างกาย เราก็ต้องบอกตับว่าตับช่วยฉันทีช่วยทำให้สารเหล่านี้ไม่เป็นพิษ เวลาเขาอยู่ในร่างกายฉันจะได้ไม่ทำลายฉันมากเกินไป โดสของการล้างตับนะครับปกติแล้วหมอจะฉีดในปริมาณโดสที่ค่อนข้างต่ำลงนิดนึงแต่ว่าถ้าเป็นโดสที่สำหรับเปลี่ยนการสร้างเม็ดสีเลยหมอแนะนำว่ามันต้องเป็นโดสที่ขนาดสูงนิดนึงแล้วก็ต่อเนื่องกันมากกว่า สมมติคนที่มาฉีดกลูตาไทโอนบอกว่าอยากจะล้างพิษตับอาจจะถ้าฉีดโดสไม่ถึงอาจจะยังไม่ได้ขาวขึ้นชัดเจนขณะเดียวกันคนที่เดินมาบอกว่าหมออยากฉีดกลูตาไทโอนที่ทำให้ขาวคนกลุ่มนี้จะได้ล้างพิษตับไปด้วยแน่นอนครับ อย่างนี้ไม่จริงครับความจริงแล้วการล้างพิษของตับเนี่ยใช่ที่ตับมีกลูตาไทโอนเป็นเอนไซม์ในการช่วยล้างพิษตับเนาะแต่กว่าที่ตับจะทำงานได้เนี่ยตับต้องใช้วิตามินและเกลือแร่หลายตัวมากเหลือเกินฉีดกลูต้าเสร็จตับดีขึ้นแต่ถ้าอยากจะครบวงจรการล้างพิษมันต้องมีวิตามินและเกลือแร่ตัวอื่นเข้ามาเสริมด้วยแน่นอน